สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับทริปนี้เป็นทริปที่เราจะเดินทางไปเที่ยววังเวียงประเทศลาวด้วยกัน เราไปทั้งหมด 8 คนนะครับในทริปนี้ ก็เริ่มการเดินทางที่หมอชิต และจะใช้เวลาประมาณ 5 วัน แต่วันเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นที่ 1 ทุ่มเลยครับ
นั่งอยู่บนรถชาญทัวร์นะครับโอ้โหแบบว่า ตรงนี้เป็นจอ LCD ของเรา แล้วก็ option ที่ให้มานะครับมี ขนมแล้วเปิดสิ เดี๋ยวอยากให้ดูสิ่งสำคัญที่นี่มีปลั๊กไฟให้แบบ220โวลต์โอ้ my god มีเบาะนวดไฟฟ้า นี่ที่มาเอาเบาะนวดนี่ตรงนี้ นี่นะให้ดูนะครับ แล้วมีแอร์โฮสเตสด้วย กำลังสอนเราใช้เก้าอี้อยู่ ดูว่าขนมข้างในมีอะไรบ้างครับ ชี้ช้านั่นมัน มีขนมอยู่2ชิ้นน่ะ โอ้ว้าวนี่ครับที่ให้มานะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยโอเค เท่านี้ก่อน ตรงนี้เป็นท่ารถที่ อุดรนะครับที่จะไปวังเวียงนี่ป้ายเห็นวังเวียงเลย แล้วก็ดู นี่เป็นบรรยากาศที่ท่ารถนะครับที่มาสุดนูนเลย เดี๋ยวให้ไปดูที่ซื้อตั๋วอยู่ตรงไหนตอนนี้ เรามาถึงที่นี่กันประมาณ 4:30 นะครับนาฬิกา นี่ตรงนี้จะเป็น ให้เห็นชัดว่าเป็นสถานีขนส่งอุดรธานีเนี่ยครับ แล้วก็ตรงช่องนี้เป็นช่องที่ซื้อตั๋ว ไปวังเวียงเลยนะฮะมีป้ายโฆษณาอยู่ตรงนี้ด้วย อุดรหนองคายวังเวียงเริ่มวันที่2มีนาคม ตารางเดินรถ 7 โมงเช้า นะครับเที่ยวเดียวเท่านั้น เคยโทรมาแล้วเขาบอกไม่มีจองไม่ต้องจองครับมาเลย ตู้นี้เดี๋ยวรอคนมาขาย ตอนนี้ตี 4แต่ว่ารถเที่ยวไป 7 โมง จะให้ดูขนมปัง
ผ่านแค่บทเดียว
ที่มาพร้อมกับไข่กระทะด้านล่างนะครับ
บทเดียวคือคนที่เขียนคือเรื่องดีๆอ่ะหมอ
ข้างล่างนะครับ
เรื่องดีปีที่แล้วอ่ะ เออ เขาจะเอา
นี่เขาถ่ายให้เยอะแบบนี้ฉันถ่ายด้วยสวย มันต้องย้อยอย่างนี้
มาแล้วครับกลุ่ม backpacker ของเรา มาที่รถ Vangvieng แล้วคันนี้หน้าตาครับหน้าตาของรถบขส.Vangvieng yes นี่ครับรถบขส.ของอุดรไปวังเวียงนะครับอุดรหนองคายวังเวียง เรากำลังจะขึ้นรถคันนี้กันแล้ว ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว320 บาท นี่เป็นท่ารถของวังเวียง ท่ารถของวังเวียงนะครับ ดูหน้าตารถกันชัดๆรถดีเลยครับรถดีเลย แนะนำ วิ่ง7 ชั่วโมงนะครับดูบนรถนะครับที่เราไปวังเวียง AB ฝั่งนี้ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำ ไปแล้วครับผ่านด่านลาวไปแล้วครับ เฮ้ยผ่านด่าน Thai ไปแล้วกำลังจะข้ามไปฝั่งลาว คู่ที่เห็นนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ไปแล้ว อันนี้เรียกอะไรนะ
ปาเต้
ปาเต้อะ
โดย
ปาเต้ อันนั้น60 บาท อันนี้คือปาเต้
โดยแม่นปาเต้
ปาเต้ หมูยอแล้วก็ใส่ซอส อันนี้อันเล็กนี่40 บาท
40 บาท 20 บาท
อ๋ออันเล็ก20 บาท งั้นเอา
เล็กเอาเล็ก
นี่แล้วก็เสร็จแล้ว1อัน อันนี้20 บาท ขนมปังเฉยๆนี่เรียกข้าวจี่นะครับ แล้วที่ใส่เครื่องแล้วเราจะเรียกว่าปาเต้ ดูวิธีทำ แล้วก็นั่นเป็นเครื่องอยู่ในนั้น แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหั่นใส่นี่ เป็น จากข้าวจี่กลายเป็นปาเต้
เรียกว่าอะไรนะ
ปาเต้
ขนมปังเรียกว่าข้าวจี่พอใส่อันนั้นกลายเป็นปาเต้
ดูกันชัดๆเคลียร์ๆครั้งหนึ่งว่า น้องคนนี้ทำยังไง อันนั้นเป็นอะไรเอ่ย
เป็นตีนหมู
ตีนหมู
แล้วใส่เตา
แล้วก็ใส่ซอส ป๊าบสวยงามอาราม ใส่หมูหยองลงไปอีก โอ้โหเสร็จแล้วครับนี่ครับ20 บาทเท่านั้นเอง ตามช่วงของถนนนะครับการเดินทางก็จะเจอ เนี่ยถนนสภาพแบบประมาณนี้ คือเป็น ข้างล่างข้างๆเป็นเหวนะฮะ คือลาดยางอาจจะแตกบ้าง แล้วก็ โยกเยกไปโยกเยกมาประมาณนี้อยู่ ระหว่างทางที่ไป Vangvieng ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11:20 เราแวะอีกแล้วนะครับกลางทาง ดูเด็กๆหรือว่า พี่น้องชาวเขาเรียกอะไรชาวเขามาฮะแถวเนี้ย มาตั้งเต็นท์ขายผลไม้ขาย พวกพืชผัก โอ้โหดูสิ แล้วเด็กรถเราก็ลงไปซื้อตลอด นี่แวะหลายจุดเลยนะเราแวะหลายจุดมาก นี่เป็นจุดหนึ่งที่ดู คึกคักดีเหมือนกัน เหมือนเขาจะบอกว่าซื้อไหมซื้อไหม แต่คนรถเราขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับไม่ซื้อ แล้วเราก็ไป มีถ่านขายด้วย ป่าเพียบเลยนะครับแนวนี้ ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในเขตที่มองเห็นภูเขาหินปูนลูกใหญ่ๆแล้วนะ ข้างหน้าเรานี่สวยมากเลย แสดงว่าเราใกล้ถึง Vangvieng แล้ว แล้วครับ
ถ้าขยันก็เดินได้นะ
ถึงแล้วครับ
ถ้าขยันก็เดินได้
ถึงแล้วครับ วังเวียง เอากระเป๋ากันก่อน นี่เราถึง bus station ของ วังเวียงนะฮะ พาไปดูข้างใน รถจอดตรงนี้เลย แล้วก็ตอนนี้เราจะหารถเข้าไปในเมือง ฮะ ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงฟรีอ่ะ ต้องหาพี่เขา
ทำไมฟรีอ่ะ
มันเป็นโปรโมชั่นพิเศษฟรี
ของใครอ่ะโปรโมชั่นใครอ่ะ
ของมาลานี
ฮะ
ของมาลานีบริษัทมาลานี
มาลานี
ใช่วังเวียง
รถของมาลานีมา จะไปส่งเราในเมืองนะครับฟรีบริการฟรี
ฟรี
อยู่ลาวอย่าลืมนะครับวิ่งชิดขวานะครับรถนะครับ เดี๋ยวเผลอขับแบบ Thai นะครับงงนะ โอ้ดูร้านในวังเวียงนะฮะ ในเมือง นี่ร้าน Magnet Music Movie and Web โอ้โห
หมดระยะแล้ว
โอ้โห เอาละครับถึงแล้ว
รถอุดรเหรอ
ถึงแล้ว
ไทยมีแต่คน Thai เนาะ พักที่ไหนวันนี้
ป๊อปปูล่าครับพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
โซลาวิวเหรอ
กำลังเดินไปที่พักกัน ที่ป๊อปปูล่าวิวนะครับฝั่งนู้น กำลังไปไหนครับ
ไปที่พักป๊อปปูล่า ใช่ไหมป๊อปปูล่าป่ะ
ป๊อป ใช่ป๊อปปูล่าวิวเกสต์เฮาส์ นะครับป๊อปปูล่าวิว ที่พักของเราอยู่ข้างหน้านั่นเอง โอ้ว้าวโรตี so many มากนะครับเยอะมากๆนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเย็นๆจะออกมากิน แบกห่วงยางกันมาใหญ่เลย ว้าว แต่ตอนนี้เข้าที่พักกันก่อน บรรยากาศในห้องพักของเรานะ เรียกว่า Popular View Condo ได้วิวสวยด้วยริมน้ำ ใกล้สะพานด้วยครับสะพานไม้ตรงนี้ มีผู้คนกำลังพายเรือคายักมาอยู่ไกลๆตรงนู้นซูมเข้าไปให้ดู นู่นเลย พายเรือคายักมาแล้ว น่าสนุกดี ดูบรรยากาศรอบๆห้องบ้างว่ามีอะไรบ้างนี่ที่ระเบียงห้องนะฮะ มองออกไปด้านนอก เห็นร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง น่าสนใจมากครับ ร้านนี้ มากินร้านอาหาร มาถึงวังเวียงก็กินก่อนเลยหนึ่งร้านนี่ทูน่าสลัดของผม แล้วก็เฝอเนื้อนะครับ
อืมอันนี้ยังไม่ได้ปรุง
ส้มตำลาว
ส้มตำลาวเดี๋ยวก่อนนะทีละอย่าง
เฝอได้กินคู่กับนี้นะครับ
อืมใส่อันนี้ก่อน ใส่อันนี้
แล้วก็สั่งข้าวผัดมาด้วย
เดี๋ยวลองใส่แค่ฝั่งเดี๋ยวเราลองใส่แค่ฝั่งเดียวนะ
เรามาดู ตอนนี้ลองผสมพริก
ใส่แค่ฝั่งเดียวก่อนจริงๆแล้วไม่มีผักด้วยล่ะ
ลงไป
แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนนะ
ก็แก้วน้ำเหลือปะ
อืม
ไม่เหลือ
อืม
บัวน้ำแข็งไหม
อืม แต่มันเหมือนเส้นเล็กบ้านเราอ่ะ
ส้มตำรสเผ็ดปะ
แล้วก็เป็นเนื้อ
อ่ะรสเผ็ดหรือเปล่า อ๋อ เรียกว่าสลับกันแน่เลย
โอ้ยวิวตรงนี้สวยมากเลยอะ พามาเดิน Vangvieng ตอนกลางคืนนะครับ ว่ามีอะไรเปิดกันบ้าง นี่เรากำลังจะหาร้านอาหารกินสักร้านหนึ่ง ร้านนี้คนเยอะจัง
แต่คนมันเยอะ
ร้าน สนาไซนะครับรีสอร์ทร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะอยู่ตรงหัวมุมแยก ของ Vangvieng เลย
ปูนเบิร์ดปล่อยให้คนจ่ายครับ
ดูว่าเรา สั่งอะไรกันมากินบ้างในโต๊ะอาหารของเรานะครับเมนูที่นี่
นะ
ตอนนี้ไก่มาแล้วปลามาแล้วเหลืออีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะให้ดู อีกครั้ง นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ คนค่อนข้างแน่นทีเดียวมี หนังให้ดู มีข่าว Thai ให้ดูด้วย ต้มยำของเรามาแล้วนะครับ ไก่ลาบ ปลา ต้มยำขาดก็แต่ข้าวเหนียวยังไม่มา ทำยาก ความลำบากของคน Thai เวลามาที่นี่นะครับ คือเรื่องการคิดเงินกีบนี่แหละ คน Thai เขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่ง
อ่ะ
คือพวกผมเนี่ย เวลากินแล้วจะต้องคิดกลับไปกลับมาเป็นเงิน Thai เพื่อความเข้าใจ
เอา
คือทำความเข้าใจตัวเองกันนะ
คิดง่ายๆตัดศูนย์ออก3ตัว แล้วก็
นี่ตอนนี้ ตัวเลขมันเท่านี้
แล้วเอาคูณ4คิดง่ายๆ
ตัดศูนย์ออกไปก่อนแล้ว
แล้วก็ 512คูณ4จะเป็นเงิน
512
Thai
คูณ4 แต่เป็นเงิน Thai
เท่ากับ 2,000 กว่าบาท
อ๋อ
วิธีคิดง่าย
วิธีไม่ง่ายแล้วเราก็หารกัน
แต่วิธีคิดยากๆคือตอนนี้เนี่ยแหละ
ทีนี้
อันนั้นคือ
เนี่ยคือวิธีคิด
คว
basic
ยาก
ามยากเนี่ยคือเราหารกันแล้วมันไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ความยากคือการรวมเงินให้ได้ครบตามจำนวน
ๆอีแบงค์
ไอ้บินเนี่ย
คือ
3,000 8,000
บินอยู่ไหนเนี่ยไอ้บิน
คือแบงก์มันจะมีตัวเลขลาวตัวเลขอาราบิกด้วยเดี๋ยวมันบางทีมันจะงง แล้วมันจะมีแบงค์หมื่นแบงค์พันอะไรเงี้ยเราจะงง คือตอนนี้งงละ เห็นคนนับไหมครับ เขา
ตอนนี้นับมาได้ 200,000แล้วเป้าคือ500,000
นับกันอยู่ เขาเหลือ500,000
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้รับมาแต่ละคนแต่ละคนให้มาครบมันยังไงมันก็ต้อง
นี่
โดยทฤษฎีต้องตรงแต่ว่าเราต้องเช็คไง
ต้อง
ต้องเช็คไงมันอาจจะเกินก็ได้นะ
จากร้านอาหารนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ dessert นะครับ นี่เราจะพาไปกินโรตี ตั้งอยู่หน้าธนาคาร ลาวเลยนะครับ นี่ร้านนี้ มาดูว่า
Banana ช็อกโกแลตหนึ่งอันแล้วก็แฮมชีสหนึ่งอัน
แล้วก็แฮมชีสหนึ่งอัน ดูวิธีทำกันนิดนึงว่า
อุ้ยนึกว่าชีส Angry Bird
<laughs> สั่งโรตีไป
โอ้ เดี๋ยวไปเอาคอมพิวเตอร์แล้วกลับ ทำสวยเก่งมากเลยอ่ะ
อ๋อตีเป็นแผ่นแล้วนะครับโรตี เดี๋ยวจะแกะเนยออกมา
ชีส
อ๋อชีสครับชีสครับ
อันนี้แฮมชีส
แกะมาปั๊บ ตัดชีส วาง วางลงไป
อย่าไปกลัวอย่าไปกลั
วางลงไปอีก
ว
อย่าไปกลัวอ้วนครับ ต่อไปก็ซิทอัพ จากวันละ100 ทีเพิ่มเป็นวันละ200เลย
ที่จะทำความ พ่อคะน้ำลายไหลเลยนะ ขายเป็นกิโลนะ
นี่เป็นการทำ โรตีบานาน่าชีสครับ โอ้โห ใส่บานาน่ากัน เยอะมาก ชิ้นๆเลย ชิ้นนี้นะครับ 15,000 กีบ หรือ 60 บาท ใช่ด้วย เฮ้ย โอ้โห น่ากินมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มยี่สิบ แล้วนะฮะ บางร้านยังเปิดอยู่นะครับ บางร้านยังเปิดอยู่ แต่บนท้องถนนคนน้อยลงแล้ว อร่อยมาก ชิ้นโตมาก ว้าว